บ่ายๆแบบนี้นะคะ พี่จะมาพูดถึงเรื่องของเงินเงินทองทอง เพราะเรื่องเงินจะทำเป็นเรื่องเล่นๆไม่ได้อีกต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับโค้ชสุนิสานะคะ Money wealth online ที่จะสอนให้คุณเก่งเรื่องของการเงิน การลงทุน การประกัน การขาย การตลาด การพูด การไลฟ์ด้วยพลังเชิงบวกนะคะ วันนี้พี่สุนิสาก็มีความรู้สึกดีใจเป็นอย่างมากๆเลย ที่ได้มีโอกาสมาแบ่งปันค่ะ และในวันนี้นะคะทุกคนพี่สุนิสาจะมาแชร์ในเรื่องของการวางแผนการเกษียณอายุค่ะ หนึ่งในนั้นนะคะ ตัวพี่สุนิสาเองค่ะ ปัจจุบันอายุ ห้าสิบ ปีค่ะ ทำงานมาแล้วเกือบ สามสิบ ปีค่ะ แล้วทำไมพี่ถึงหยิบในเรื่องของการเกษียณอายุมาเล่าให้พวกเราฟังด้วยล่ะ เพราะว่าการวางแผนการเกษียณเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับทุกๆคน ทุกๆอาชีพ ทุกเพศ ทุกวัย เพราะปัจจุบันนะคะ จากจากสถิติพบว่าคนไทยจะมีอายุยืนยาวถึง หนึ่งร้อย ปี แล้วก็สิ่งที่สำคัญเมื่อเรามีอายุยืนยาวถึง หนึ่งร้อย ปีนั้นน่ะจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องมีการเตรียมการในเรื่องของการวางแผนการเกษียณอายุ เป็นวาระ ของบุคคลนั้นๆก็ว่าได้ค่ะ รัฐบาลนะคะได้สนับสนุนนะคะให้คนไทยทุกคนได้มีการวางแผนการเงินส่วนบุคคล โดยภาครัฐภาคเอกชนนะคะได้ร่วมมือกันว่าถ้าเป็นไปได้อยากจะให้คนไทยทุกๆคนเนี่ยเกษียณอย่างเกษมค่ะณวันตอนที่เราอายุ หกสิบ ปีนั่นเอง ทั้งนี้ทั้งนั้นเวลาเราจะเกษียณอายุสิ่งที่เราจะต้องเตรียมหลายๆอย่างนะคะ เป็นต้นว่าจะต้องเตรียมในเรื่องของสภาพจิตใจ สภาพของร่างกายสุขภาพ สภาพสิ่งแวดล้อมของบ้าน ที่อยู่อาศัยอาหารการกินตลอดจน สภาพของจิตใจบุตรหลาน และสิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะลืมไม่ได้นะคะ ก็คือเราจะต้องเตรียมของเงินนั่นเองค่ะ แล้วเราทราบไหมคะว่าคนหนึ่งคนค่ะจะใช้เงินจำนวนเท่าไหร่หลังจากอายุ หกสิบ ปีไปแล้ว หลายๆท่านคงจะไม่ทราบหรือทราบ แต่ไม่เป็นไรวันนี้พี่สุนิสาจะมาแบ่งปันว่าจริงๆแล้วเนี่ยตอนที่เราเกษียณอายุนั้นนะเราจะต้องเตรียมเงินเท่าไหร่ อ่าแล้วแหล่งเงินเกษียณของเราจะมาจากไหนได้บ้าง บางคนอาจจะคิดว่าพี่ฉันจะเตรียมตอนอายุเท่าไหร่ดี เวลาจะวางแผนการเกษียณ หรือบางคนมาบอกว่าอายุ สี่สิบ สี่สิบห้า แล้วยังมีเวลาเตรียม วางแผนการเงินการเกษียณอีกหรือเปล่า พี่จะขอพูดแนวแนวแบบนี้นะคะว่าถ้าเราอายุสัก สี่สิบ สี่สิบห้า ห้าสิบ อ่ะมันก็ยังไม่สายเกินไป แต่เวลาเราจะเตรียมตอนอายุมากไปแล้วเนี่ยโอกาสที่เราจะสร้างเงินสร้างผลตอบแทนมันมีน้อยกว่าคนที่อายุ ที่เริ่มเรียนจบแล้วก็ทำงาน ดังนั้นนะคะ การวางแผนการเกษียณอายุที่ดีที่สุดก็คือ เราจะต้องเริ่มตั้งแต่ตอนที่เราเรียนจบแล้วก็เริ่มทำงาน สมมุติเราเรียนจบอายุ ยี่สิบสอง เราเริ่มทำงาน ได้หน้าที่การงานที่มั่นคงแล้วเริ่มมีรายได้อ่าเป็นเดือนแรกเราสมควรที่จะมาวางแผนว่าเป้าหมายชีวิตของฉันเนี่ยอยากจะทำงานอีกกี่ปีอ่าแล้วตอนอายุ ห้าสิบห้า หรือ หกสิบ เนี่ยฉันต้องการใช้เงินเท่าไหร่ แล้วอยากอยู่บนโลกใบนี้อีกกี่ปีนะโดยส่วนใหญ่ก็คือว่าคำว่าเกษียณอายุหมายความว่าอายุ หกสิบ หกสิบห้า ค่ะ ประมาณ หกสิบ หกสิบห้า แต่สำหรับบางคนบอกว่าฉันอยากจะเกษียณตอนอายุ ห้าสิบห้า ปี ได้เช่นเดียวกัน ถ้าหากว่าเรามีความเตรียมพร้อมอยู่แล้ว เราเกษียณตอนอายุ ห้าสิบห้า ก็ได้ค่ะ ไม่ว่ากัน หรือจะเกษียณตอนอายุ สี่สิบห้า ก็ได้ แต่สถานการณ์ปัจจุบันน่ะมันเป็นไปไม่ได้แบบนี้ โดยเฉลี่ยก็คือว่า พออายุ สี่สิบห้า หรืออายุ ห้าสิบ อ่ะยังมีเงินจำนวนไม่มากพอ เลยจะเกษียณตัวเองไม่ได้ เลยต้องทนทำงานอีกต่อไปค่ะทุกคน ดังนั้นในวันนี้แผนการเกษียณง่ายๆที่พี่สุนิสาจะมาแนะนำแล้วก็มาคำนวณว่าเราจะต้องใช้เงินเท่าไหร่แบบไหนนะคะ เพื่อให้เราได้รู้ภาพรวมคร่าวๆก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยการวางแผนการเกษียณจะต้องรีบเตรียมทันทีอ่ะสมมุติวันนี้ค่ะ วันนี้ต้องถามตัวเองก่อนว่า ปัจจุบันอายุเท่าไหร่แล้ว แล้วจะเกษียณอายุตอนอายุเท่าไหร่ แล้วหลังจากเกษียณอายุนั้นน่ะอยากจะมีเงินใช้เดือนเท่าไหร่ แล้วอยากจะมีชีวิตอยู่อีกกี่ปี ถึงเราจะต้องจากโลกนี้ไป แล้วเวลาเราจะประเมินนะคะ ประเมินว่าเราจะอายุยาวนั้นน่ะ เรามาประเมินได้จากว่าคุณพ่อคุณแม่ของเราอ่ะ ปัจจุบันเนี่ยเขาอายุเท่าไหร่ ถ้าสมมติคุณแม่คุณพ่อของเราเนี่ย เราไม่ต้องพูดถึงปู่ย่าตายายเราเอ่อนับคุณพ่อคุณแม่ก็พอนะคะ เราจะได้ประเมินผลว่าฉันน่ะอายุจะอยู่บนโลกใบนี้สักเท่าไหร่กันแน่ สมมุติอย่างคุณแม่พี่อายุ เจ็ดสิบเจ็ด เสียชีวิต คุณพ่อก็เสียชีวิตตอนอายุ สี่สิบ สี่สิบเจ็ด กว่าๆ ดังนั้นอ่ะพี่ประเมินละ พี่ก็น่าจะอยู่ไม่เกิน แปดสิบ แต่ถ้าหากมีการดูแลสุขภาพดีๆ ก็อาจจะอยู่ยาวก็ได้ค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของเรา แล้ว พี่จะยกตัวอย่างตัวพี่เองก็แล้วกันนะคะว่าพี่เริ่มทำงานตอนอายุ ยี่สิบห้า ปี ตอนนี้อายุ ห้าสิบ ปี นั่นหมายความว่าพี่ทำงานมาแล้ว ห้าสิบ ปี แล้วมาดูนะคะว่าปัจจุบันอายุ ห้าสิบ ปีเนี่ย พี่จะเกษียณอายุกี่ปี พี่ก็ได้กำหนดกับตัวเองว่าพี่อยากจะเกษียณอายุตอนอายุ หกสิบ ปี ก็เหลือเวลาทำงานอีก สิบ ปี ซึ่งตอนที่พี่อายุ หกสิบ ปีนั้นน่ะ พี่อยากมีเงินใช้เฉลี่ยประมาณเดือนละ หนึ่งแสน บาทต่อเดือน นะคะสมมุติว่าพี่วันนี้สมมุติวันนี้พี่อายุหกสิบพี่ต้องการอยู่อีกถึงอายุแปดสิบห้านั่นหมายความว่าระยะเวลาในการอยู่บนโลกใบนี้ของพี่อีกยี่สิบห้าปีพี่ก็จะคิดแบบแกะแบบง่ายๆไม่ต้องไปคิดคำนวณอะไรให้มันเป็นวุ่นวายเราอยากใช้เงินเดือนละแสนณวันที่เราอายุหกสิบอีกสิบปีแล้วเราจะอยู่จนถึงแปดสิบห้าเราก็เอา หนึ่งแสน บาทนะคะคูณด้วยสิบสองก็ปีละล้านสองนะปีละล้านสองแล้วเราก็เอาล้านสองนี่แหละค่ะไปคูณด้วยยี่สิบห้าปีนะคะไปคูณด้วยยี่สิบห้าปีก็น่าจะได้เกือบเกือบ หลายสิบล้านทีเดียวซึ่งบางคนว้าวว้าวมากเลยเป็นได้ขนาดนี้แล้วเหรอโอ้โหฉันไม่เคยคิดมาก่อนว่าพอฉันอายุหกสิบฉันอยากอยู่จนถึงอายุแปดสิบห้าฉันต้องใช้เงินประมาณสิบ สิบห้าล้านยี่สิบล้านใช่ค่ะดังนั้นในวันนี้พี่อยากจะให้ทุกๆท่านนะได้ตระหนักว่าการเก็บเงินการออมเงินการวางแผนการเกษียณเราจะต้องจัดการตั้งแต่ตอนอายุน้อยๆเพราะอะไรรู้ไหมคะถ้าเราวางแผนตอนอายุน้อยๆเนี่ยโอกาสที่เราจะได้เงินตอนเกษียณน่ะตามเป้าหมายของเราเป็นจริงสูงเพราะเวลาเราออมตั้งแต่อายุน้อยๆเนี่ยผลตอบแทนมันจะมาด้วยระยะเวลาอ่ะสมมุติว่าเราออมเดือนละ สองพัน สามพัน ห้าพัน ต่อเดือนเราสามารถขยับได้ทุกๆเดือนใช่ไหมคะเราก็เอานำเงินก้อนนี้ค่ะไปลงทุนในสินทรัพย์ทางการเงินที่มันนอกเหนือจากการเก็บธรรมดาเก็บจากธนาคารหรือเก็บจากตรงไหนก็แล้วแต่เราก็สามารถไปหาตราสารทางการเงินที่มันให้ผลตอบแทนกับเราอ่ะ สี่เปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ แม้กระทั่ง สิบสองเปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับว่าตราสารทางการเงินที่เราต้องการนั้นน่ะเรายอมรับความเสี่ยงมันได้หรือเปล่าแต่สำหรับพี่แล้วสมมุติคนอายุน้อยๆเนี่ยแนะนำเลยว่าให้ ยอมรับความเสี่ยงที่สูงๆไปเลยเพราะเราเราเรายังสามารถที่จะแก้ตัวได้ค่ะทุกคนแก้ตัวในการที่จะสร้างงานแล้วก็นำเงินไปลงทุนได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าโดยส่วนใหญ่อะถ้าเราลงทุนระยะยาวๆเนี่ยผลตอบแทนที่ดีมันมีอยู่แล้วนะคะ สามสิ่งที่เราควรคำนึงในการวางแผนการเกษียณหรือการลงทุนหนึ่งก็คือการลงทุนอ่ะมันมาพร้อมกับความเสี่ยงสองอัตราผลตอบแทนมันก็อยู่ในระยะเวลาแล้วก็สุดท้ายก็คือเราจะต้องมีวินัยอย่างสม่ำสม่ำเสมอในการที่จะลงทุนนั่นเองการออมเงินการเก็บเงินการวางแผนการเกษียณก็เหมือนกับการออกกำลังกายนั่นแหละค่ะเราออกกำลังกายเราจะให้แข็งแรงภายในหนึ่งวันเดียวไม่ได้เราต้องออกในทุกๆวันการออมเงินก็เหมือนกันเราต้องมีวินัยในทุกๆวันทุกๆเดือนค่ะอ่าถ้าเราทำได้แบบนี้บ้านปลายของชีวิตของเราก็ไม่ต้องไปหวังพึ่งรัฐบาลไม่ต้องไปหวังพึ่ง ญาติโยโหติกาหรือไม่ต้องไปเป็นคนเกษียณที่ไร้ค่าค่ะทุกคน เป็นยังไงกันบ้างคะ การวางแผนการเกษียณพอจะมองภาพรวมๆได้นะคะว่าเราจะต้องเริ่มต้นเก็บตั้งแต่วันที่เราเริ่มทำงานนั่นเอง อย่ารอให้มันอายุเรามากขึ้น ถ้าอายุมากขึ้นเนี่ยการจัดเก็บข้อมูลอะไรต่างๆนานาหรือการการสร้างผลตอบแทนมันอาจจะน้อยกว่าตอนที่เราอายุน้อยๆค่ะทุกคนแล้วการวางแผนการวางแผนเกษียณเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยควรคำนึงถึงภาวะอัตราเงินเฟ้อด้วยค่ะ ถ้าหากว่าเราไม่สามารถที่จะทำให้เงินของเราอ่ะมันเพิ่มเติมมากกว่าผลเงินเฟ้อในปัจจุบัน สามเปอร์เซ็นต์ ถ้าหากเรานำเงินไปลงทุนที่ได้แค่ สองเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไม่สามารถชนะเงินเฟ้อ เงินเฟ้อหมายความว่าเอาแบบง่ายๆแล้วกันค่ะเมื่อหลายสิบปีก่อนน่ะเราสามารถที่เงินหนึ่งร้อยบาทเรากินได้ตั้งหลายหลายอย่างนะก๋วยเตี๋ยวกินโอเลี้ยงกินนู่นกินนี่กินสารพัดแต่ปัจจุบันน่ะเงินเงินหนึ่งร้อยบาทน่ะกินได้อย่างเดียวนั่นหมายความว่าอำนาจในการซื้อมัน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 น้อยค่ะแต่ว่า ในเรื่องของมูลค่าของสินค้ามันแพงก็คือเขาเรียกอัตราเงินเงินเฟ้อนั่นเองดังนั้นข้อควรระวังเราจะต้องนำเงินของเราไปวางให้ถูกที่นะคะถูกเวลาแล้วก็ถูกตราสารทางการเงินต่างๆนานาค่ะทุกคนซึ่งในเรื่องของการวางแผนการเกษียณเนี่ยเป็นเรื่องที่เราจะต้องบรรจุ เป็นวาระส่วนบุคคล เพราะถ้าเราอายุยืนยาวเกินไปไม่มีเงินก็จะทำให้เราอ่ะมีชีวิตที่ไม่มีคุณภาพเนาะแล้วสังคมไทยของเราปัจจุบันมันก็เปลี่ยนไปจากสังคมในอดีตโดยสิ้นเชิงในอดีตเนี่ยลูกๆนะคะสามารถเลี้ยงพ่อแม่ได้ค่ะแต่ปัจจุบันน่ะสังคมมันเปลี่ยนไปคนก็เข้ามาอยู่ในสังคมเมืองมากขึ้นคนก็แต่งงานช้าลงบางคนก็ไม่แต่งงานแล้วก็มีลูกน้อยใช่ไหมคะมีลูกน้อยแล้วเราจะหวังพึ่งลูกหลานนะมันไม่ได้แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าจะมาจัดการวางแผนการเกษียณจริงๆอ่ะเราจะต้องปรึกษากับผู้ที่เชี่ยวชาญในการวางแผนการเงินเพราะว่าคนหนึ่งคนเนี่ยจะมาเตรียมการในเรื่องของการวางแผนการเกษียณตัวที่ปรึกษาการเงินเองเขาก็ต้องดูแล้วว่ามีแหล่งไหนยังไงแบบไหนเขาจะได้มาจัดเตรียมว่าเราต้องเตรียมเพิ่มเท่าไหร่บางคนมีประกันสังคมมีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพมีกบข อ่ามีหลายๆสิ่งหลายอย่างมีบ้านให้เช่าอ่ามีอาคารพาณิชย์มีนู่นมีนี่ดังนั้นเราต้องมาวางกันค่ะว่าส่วนที่เหลือเนี่ยเราต้องทำเพิ่ม เตรียมเพิ่มอีกเท่าไหร่ที่มีอยู่อ่ะมันเพียงพอหรือเปล่าหรือเปล่าเราสามารถมาจัดแผนสรุปแผนได้ทุกๆหกเดือนหรือทุกๆปีก็ได้ค่ะเพื่อปรับแผนให้เข้ากับ ไลฟ์สไตล์ของเราในวัยเกษียณนั่นเอง แต่พี่สุนิสามั่นใจนะคะว่าทุกๆท่านน่ะต้องการที่อยากจะมีชีวิตที่ดี ต้องการที่อยากจะเกษียณอย่างเกษม ต้องการที่อยากมีเงินใช้ในหลังเกษียณสบายๆค่ะ เออประมาณนี้เนาะโอเคสำหรับวันนี้ค่ะ การวางแผนการเกษียณไม่ยากอย่างที่คิด แล้วก็ไม่ต้องกังวลใจ ยังไม่สายเกินไปที่เราจะมาเตรียมตัวในเรื่องของการจัดการการเงิน แบบวางแผนการเกษียณสำหรับตัวเองค่ะ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะคะ เราต้องรักตัวเองค่ะ ถ้ารักตัวเองเราก็ต้องทำงานเก็บเงินจ่ายให้กับตัวเองก่อนเสมอ อันนี้เศรษฐีเขาว่ากันนะคะว่า ถ้าหากเราอยากจะมั่งคั่งร่ำรวย มีชีวิตที่ดีเกษียณอย่างเกษม เมื่อเรามีรายได้นะคะ ทุกๆบาทนะคะ ทุกๆสตังค์เราต้องจ่ายให้กับตัวเองก่อนค่ะสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขสนุกสนานในการหาเงินออมเงินใช้เงิน แล้วก็นำเงินไปลงทุน แล้วอย่าลืมมาวางแผนการเกษียณกันนะคะ สวัสดีค่ะ